คลิปนี้นะครับจะมา spoil นักเตะกิจใหม่นะครับกิจ Footyverse นะครับที่จะเข้านะครับในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ สายข่าวอันดับหนึ่งนะครับ spoil มาแล้วครับผมน่าเชื่อถือมากๆนะครับคนนี้มาดริดติสต้านะ เรามาดูกันครับหลุดมาทั้งสี่สัปดาห์เลยครับ ติดตามกันได้เลยครับ
ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย
สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาในคอนเทนต์นะครับ spoil นักเตะนะครับกิจ Footyverse นะครับหลุดมาแล้วครับผมนักเตะทั้งหมดเลยครับทั้งสี่สัปดาห์ครับของกิจ Footyverse นี้เลยครับ กิจนี้นะครับ จากที่คลิปเก่านะครับผม spoil ว่าจะเข้าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลานี้นะครับวันพฤหัสนี้ครับซึ่งก็จะมาแทนที่กิจปัจจุบันนะครับกิจครบรอบครับก็จะจบแล้วครับ พอวันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะครับก็จะเป็นกิจ Footyverse อันนี้แล้วครับผม ถามว่าเป็นกิจใหญ่ไหมนะครับก็น่าจะใหญ่นะเพราะว่ามันมีทั้งหมดสี่สัปดาห์ด้วยกันนะครับผม แล้วในแต่ละสัปดาห์ก็จะแบ่งเป็น verse ต่างๆนะครับเป็นจักรวาลต่างๆนะครับ ตอนแรกครับผมก็ว่าจะไปนอนแล้วครับผมเพราะว่าวันนี้ลงไปแล้วสองคลิปนะครับคลิปแฮร์รี่แม็กไกวร์แบกทีมปริศนาก็ลงไปแล้วนะครับกับภารกิจยิงให้เหมือนของจริงนะ ทำได้ไม่ได้ไปดูกันนะครับ ก็อยู่ในช่อง My Game เนี่ยแหละครับ แต่บังเอิญนะครับสายข่าวอันดับหนึ่งนะครับ เชื่อถือได้มากนะครับคนนี้โพสเมื่อตอนเกือบเกือบห้าทุ่มนะครับเลยอดนอนครับต้องมาทำคลิปก่อนนะครับผม โพสมาทั้งหมดเลยครับผม สี่รูปใหญ่ๆด้วยกันนะครับ นักเตะมาหลุดมาทั้งยวงนะครับผมใช้คำนี้ได้เลย ก่อนจะไปดูนักเตะนะครับขออธิบายนิดนึงนะ ภาพนี้นะครับเป็นภาพเก่าเมื่อ ยี่สิบสาม กันยานะครับสายข่าวคนนี้แหละนะครับ อ่ารูปเหมือนกันเลยครับมาดริดติสต้าเห็นไหมครับเอ็กอลองโซโมบายเห็นไหมครับ หลุดมาก่อนที่กิจครบรอบจะเข้า ยี่สิบห้า กันยานะครับหลุดมาเหมือนกันเลยครับแนวๆเดียวกันเลยหลุดมาทั้งทั้งหมดเลยครับแล้วปรากฏว่านักเตะที่เข้าครับ ก็ตรงครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะนะครับไล่ดูรายชื่อได้เลยครับจะมีชไมเคิลครับที่ไม่มากับเนสต้านะ แล้วก็ซากาโดแต่ที่เหลือครับมาหมดเลยนะครับ ผมใช้คำว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับแต่อาจจะไม่ต้องไล่ชื่อให้เพื่อนๆฟังนะนะครับ เนี่ยครับถ้าถ้าไล่ดูจะเห็นเลยว่ามาสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับอองลีมาอีบามาอย่างเงี้ยครับ แจมาชาบุมกุลอย่างเงี้ยครับโคลสเวล่าสตัมมาครบครับลูซิโอเห็นไหมครับ คาร์ลอส หรือต่อให้ไม่ได้มากิจครบรอบก็มากิจที่มาพร้อมๆกันนะครับอย่างมาเซโลอย่างนี้นะ หรืออย่างภาพนี้ครับก็เป็นภาพที่หลุดมาพร้อมกันก่อนกิจจะเข้านะมาภาพหลุดยี่สิบสามกิจมายี่สิบห้านะครับกันยาภาพนี้ก็หลุดมาว่ากูตัวจะมาแล้วก็มาจริงนะครับหรือตัวที่เหลือนะครับก็มาตรงสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะนะครับ เนี่ยนะครับ มีดอน มีเซวิกเนี่ยครับ เตโอเนี่ยครับ ภาพเดียวกันเลยนะ เห็นไหมครับ แม้ว่า โอ วี อาร์ บางทีจะไม่ตรงนะนะครับ อย่างเซวิกเป็น หนึ่งหนึ่งสอง นะ แต่ว่ามา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เนาะนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่อะครับ ตรงนะครับ รายชื่อนักเตะตรงนะ ฟิมปง ซูบิเมนดี้ โมดิตเนี่ยครับ เวียต เอมโบโม คิโอเคเลสเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ ว่าสายข่าวโพสว่าอะไรบ้างนะ ข้อความแรกนะครับที่สายข่าวโพสนะ เขาบอกประมาณว่าเหมือนเป็นธีมหลักของกิจเนี้ยครับว่าเป็นกิจเกี่ยวกับฟุตบอลพบกับจักรวาลนะครับผม แล้วก็จะไล่นะครับชื่อของแต่ละหมวดหมู่นะครับ เหมือนเป็นหมวดหมู่ย่อยในกิจเนี้ยครับ เช่น Shapeshifter นะครับ Formoverse Gemini แล้วก็ Kin นะครับ มีสี่สัปดาห์นะครับ สี่หมวดหมู่ย่อยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะไล่เรียงตามที่เขาบอกว่า From Shapeshifter to Morphoverse ไหมนะครับ จะเรียงสัปดาห์ตามนี้หรือเปล่าเรายังไม่รู้นะนะครับ มาดูข้อความต่อมาครับ เขาก็อธิบายอีกครับว่าแต่ละหมวดหมู่คืออะไรมากบ้างนะครับ ซึ่งอธิบายละเอียดขึ้นนะนะครับ Shape Shifter นะครับ ก็คือผู้เล่นนะครับก็จะเปลี่ยน position เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ อันนี้อาจจะเป็นหมวดหมู่ย่อยแรกนะ ผู้เล่นเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ แล้วก็มี Morphoverse นะครับ ก็คือบอกว่าเป็นดาวเท่ากันนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนความเป็นจริงนั่น different reality นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างนักเตะแต่ละหมวดหมู่อยู่แล้วนะนะครับ เดี๋ยวขออธิบายให้ครบก่อนนะ ส่วน Kinverse อันนี้ก็ตรงไปตรงมาครับ ก็คือสายเลือดเดียวกันหรือว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ Gemini Verse นะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ Doppelganger นะครับ นักเตะที่มันเหมือนว่าเป็นวิญญาณใกล้เคียงกันนะครับ Doppelganger เป็นปีศาจเนาะ ปีศาจ Doppelganger look alike อะครับ ก็คือภายนอกคล้ายๆกันนะครับ อารมณ์ประมาณว่าสวมรอยอะไรเงี้ยนะครับ นึกถึง Doppelganger ในเกม Ragnarok นะครับ มาดูนักเตะกลุ่มแรกครับผม Shapeshifter Verse นะครับ อาจจะมาสัปดาห์แรกเลยหรือเปล่าไม่รู้นะนะครับ แต่ว่ามาดริดติต้าเอ่ยถึงหมู่หมวดหมู่ย่อยนี้ก่อนนะครับ ดูรายชื่อนักเตะครับ โอ้โห ตกใจครับ ว้าวเลยครับ มี อาร์ เก้า แล้วนะครับโรนัลโด อาร์ ไนน์ ที่เราเฝ้ารอคอยกันนะ แต่ว่ามาในตำแหน่งที่เปลี่ยนไปครับ มาในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู จะเป็นยังไงครับเนี่ย แล้วก็มีคันโตน่าครับ ปรากฏว่ามา ซี บี เฮ้ย อะไรกันนะครับ แกเรตเบลก็มา แอล บี นะครับผม ตำแหน่งแจ้งเกิดของเขานะ ของแกเรตเบลนะครับ คาเซยาสมา ซี ดี เอ็ม นะครับ ฮาแลนด์ไปยืนเซนเตอร์แบ็ก โอ้โห ไอ้ยา แฮร์รี่เคนมา ซี เอ็ม นะครับ หกตัวแรกนี่คือ หนึ่งร้อยสิบสาม ทั้งนั้นนะครับ ที่เอ่ยชื่อไปนะ ซัมปอต้ามาปีกขวานะครับ อาร์ ดับเบิลยู แยนโคเลอร์ครับ ไปตำแหน่งโกแล้วครับ แล้วก็ลอลองบลองครับมา ซี เอ เอ็ม นะครับ มาคิซิโอมา แอล เอ็ม นะครับ อาราโฮนะครับมาเซนมา เอส ที เหรอครับ โอ้โห แล้วก็มิลิเตามา ซี ดี เอ็ม นะครับ นักเตะมาเยอะมากอะครับ โอ้โห เราขายตัวเก่าทิ้งได้เลยนะครับเพื่อนๆ โอลิเซ่ครับ มา ซี เอ เอ็ม นะ แม็กไกวไปเป็นกองหน้าครับ เหมือนคลิปที่ผมทำเมื่อ สี่ห้า ชั่วโมงก่อนเลยครับ แม็กไกวยืนกองหน้านะ แล้วก็ชูอาร์เมนี่ครับ มาเซนเตอร์แบ็กนะ กาวีมา อาร์ บี นะครับ โทมารีมา ซี เอ็ม นะครับ กัมโปสไป เอส ที นะ อันนี้เหมือนกิจเก่านะ นะครับ แล้วก็อูเมก้านะครับ มา ซี บี นะ อ่าเดี๋ยวภาพเต็มนะ เพื่อนๆแคปได้เลยครับ ไปดูหมวดหมู่ต่อไปนะครับ Morphoverse นะครับ ก็จะมีคู่กันนะครับ เหมือนว่านักเตะคนเดียวแต่ว่าแบ่งเป็นสอง สอง ดี เอ็น เอ อะครับ Morphoverse นะ กุลิตนะครับ ซี เอ็ม แล้วก็จะมา เอส ที ด้วย โอ้โห แปลกมากๆครับ ใช้คำว่าแปลกเลยนะ ลูนี่อีกครับ จะมา ซี เอ เอ็ม นะ ทั้งสองตัวเลยครับผม แต่ต้องดูไส้ในนะว่าจะมีความแปลก มีความแตกต่างอย่างไรนะครับ เพราะมันมีสัญลักษณ์ ดี เอ็น เอ อยู่ที่หัวด้วยนะครับ ควาเลสมานะครับ จะมาจริงหรือเปล่านะครับ ยังไม่เคยเข้ามาก่อนเลยนะครับริคอร์โด ควาเลสมานะ อาร์ ดับเบิลยู กับ อาร์ เอ็ม นะครับ ควาเลสมา เฟอร์ดินานด์ก็จะมา ซี เอ็ม นะครับ คาวาโยนะครับริคาโด คาวาโยนะครับ ก็ ซี บี ทั้งสองตัวนะ เอเดสันนะครับ โกของแมนซิตี้นะครับ จะมา จี เค แล้วก็จะมา ซี เอ เอ็ม นะ โอ้โห แปลกจริงๆครับ ไอมานะครับ จะมาจริงหรือเปล่านะ คอเลสมากับไอมานะครับ มา ซี เอ เอ็ม นะ แล้วก็เบลดนะครับ มา แอล บี เครสโปนะครับ ก็ เอส ซี ธรรมดานะ แล้วก็โกซานเชสนะครับ อันนี้คือหมวดหมู่ที่สองนะ ต่อไป ต่อไปนะครับ ก็เป็นหมวดหมู่เดียวกันนะครับ Morphoverse เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นซากาโดนะครับ มา อาร์ บี นะ แล้วก็ตอตตินะครับ โอ้ไม่ได้มานานแล้วตอตตินะครับ มา ซี เอ เอ็ม แล้วก็ เอส ที นะ เดลอสซี่นะครับ ซี ดี เอ็ม นะ เกียเรนี่นะครับ มาร์ติเนส วิวิเอเลียเวลี่ครับ ขออภัยนะ อ๋อ แกฟินโยนะครับ แจฟินโย แล้วก็โอ้ยตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย อ๋อ อาร์เจนตินานะครับ มาสตาทูโนหรือเปล่านะครับ เฮลิกลาสันนะครับ ต่อไปครับ หมวดหมู่ Gemini Verse นะครับ อ๋อ ก็จะเป็นนักเตะที่อัตลักษณ์คล้ายๆกันนะครับ กาก้านะครับ ก็คู่กับเจ้าเฟลิกนะครับ อาจจะแบบหล่อๆ หัวฟูๆ คล้ายๆกันนะ อินเนสตากับโดโนแวนนะครับ เอ่อ หัวล้านเหมือนกันเหรอครับ ผมน้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็แจซินโยนะครับ กับอเล็กวิเซลนะครับ หัวฟูๆเหมือนกันนะ วันนิตลอยครับ กับปีแลสนะครับ เป็นคู่กันนะ แล้วก็ชาก้านะครับ กับจอร์จเหรอครับ ของเชลซีนะ เวียดนะครับ กับโกนะครับ อ๋อ เหมือนสลับตำแหน่งกันนะครับเนี่ย อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับ อ๋อ ใช่ใช่ครับ อ๋อ อาโนก็สลับตำแหน่งกับโรเบอร์สันนะครับ ของฟูแล่มนะ อ๋อ ลีดเจมสลับตำแหน่งกับโจเลงตันของนิวคาสเซิลนะครับ โอ้เพื่อนๆลองไล่ภาพดูนะ เอเมลี่กับเอ็นวานารีก็สลับตำแหน่งกันนะครับ กิฟไว้ก็สลับตำแหน่งกับโซลังเก้อ๋อ แจ็คกิลิตนะครับกับโจตาซิวานะครับ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะกิจนี้มันแปลกมากนะครับ แล้วก็หมวดหมู่แบบ Kinverse นะครับก็น่าจะเป็นแบบญาติพี่น้องกันนะครับสายเลือดเดียวกันนะโอเคอันนี้คล้ายๆกิจเก่าอยู่นะยังไม่แปลกมากนะครับก็พี่น้องฮาซานะครับพี่น้องนิโก้วิลเลียมนะครับ กับอีนากี้วิลเลียมแล้วก็ตูลามนะครับ อ๋อ สล็อตเตอร์แบ็กเหรอครับอ๋อมีพี่น้องด้วยเหรอครับแม็กอลิสเตอร์นะทิมเบอร์นะครับฮอยลุน ไคลเวิร์สนะครับ แล้วก็ซีดานนะครับผม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จากที่ผมอ้างอิงภาพตั้งแต่กิจครบรอบนะ ผมว่ามันก็มีตัวที่ไม่ตรงนะครับ ที่ไม่มาก็มีนะหรือว่ามาช้าอะไรเงี้ยครับ ก็เอาสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับเป็นการคาดการณ์นะครับแต่ว่าอย่างน้อยเรารู้ไว้นะเออว่านักเตะนักเตะประมาณนี้แหละที่มันจะมานะครับผม โอเคครับ ก็เนี่ยครับมีคำว่า prediction อยู่ด้วยนะครับผม อ่า นะครับแล้วก็ดูเอาความบันเทิงนะแต่ส่วนหนึ่งก็ดูเป็นข้อมูลนะกันครับ เราจะได้บริหารจัดการทีมเราได้นะครับผมเราจะขายนักเตะก่อนไหมหรือว่ายังไงนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่ากิจนี้มันจะมีอ่าไลฟ์สดก่อนกิจจริงไหมนะครับอันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะ นะครับ คืนวันอังคารนะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจนะ เอาเป็นว่า ยังไง อาร์ เก้า ก็ต้องเข้าครับไม่กิจที่จะถึงนี้ก็กิจต่อไปเนี่ยแหละครับรวมถึงกุลิตด้วยนะ นะครับ ก็หวังว่าจะชอบคอนเทนต์แบบนี้